สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ MEOW Story วันนี้ไปไหนคะพี่เบ
วันนี้เราจะไปไหว้พระกันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
วัดอะไรเอ่ย
วัดแรกที่จะไปกันก็คือวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
วัดเดียวเหรอ
น่าจะไปสักอีกวัดสองวัดเดี๋ยวขอด
เอ๊ะวัดสองู
เวลาก่อนนะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ
ไปกันเลย
อืม
แค่
ทำไม่ได้ค่ะ
พี่เบจะมาวัดนี่ต้องฝนตกหนักขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> หลวงพ่อรู้ไงว่ามันจะขอโชคขอลาภอีกแล้ว หลวงพ่อนึกในใจอีอ้วน
หลวงพ่ออาจจะกลัวว่าขอเยอะไงรีบตัด
ใช่
ป้าไปหาที่จอดรถกัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยเดินมาดูของกินฝั่งตรงข้าม แต่คิดว่าน่าจะไปฝากท้องมื้อเที่ยงที่ร้านตักมอนะคะ ร้านก๋วยจั๊บ
จากไม้ให้แปดมาร้อยได้จ้ะ
พี่เบพี่เบวันนี้ที่ที่วัดหลวงพ่อโสธรอะ
ค่ะ
ฝนตกแต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่เลยเนาะ
ค่ะ
แต่มันเปียกเฉอะแฉะมันไม่ค่อยเหมาะมาไหว้เท่าไหร่เลยอะเฉอะแฉะไปหมดเลย
ใช่มันลื่นด้วยนะ มันลื่น เดินดีๆนะ
ใช่ ใครที่จะมานะคะ ให้ดูพยากรณ์อากาศก่อนที่จะมาค่ะ
ติดพื้นยางที่เท้ามาด้วยค่ะ
เออ
ติดพื้นยาง
กันลื่น
กันลื่นเนี่ยค่ะ
อ๋อ เนินหนามากเลยอะเรารู้สึกคันเท้ามากเลยตอนนี้เป็นอะไรนะฮ่องกงฟุต <laughs> น้ำกัดเท้า
ใช่ใช่ เออ น้ำกัดเท้า โทน้ำต้องเข้าแล้วนะ
โทนับ สมัยนี้มันเป็นอะไรยังเป็นโทนับอยู่ไหมพี่สมัยเนี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่ได้นานแล้วนะ
มี
จริงเหรอนี่พี่เบนนี่เราถึงแล้วเหรอ
ใช่
ค่ะ
ใช่นี่นี่พี่นี่ซ้ายมือนี่
ร้านอะไรนะ ตกหมอ
เออตักหมอ
ตักหมอ
โอ้ยสงสารชื่อร้านจริง
ตักหมอตักหมอถึงแล้ว
ๆอร่อยที่สุดในแปดริ้วค่ะ
นี่ไงอร่อยที่สุดในแปดริ้ว ซูมแมนนวล มีแบบแก้วยาวแบบแก้วเล็ก
โอ้ยยัง
โอ้ยเห็นว่าแฟนพี่เป็น
มันก็เรียว
อันนี้เป็นแบบพ่นไฟ
อ้าว ดีบ้างที่ไปรับนะ
ข้างบนเป็นชีสชีสพ่นไฟใช่ไหมผิดด้าน
อ๋อเขาบอกว่า
เกือบแล้วเกือบทะลุลงไปแล้ว
ที่ชุมนุมมาถึงพี่แล้วนะ
รสชาติแวบแรกมันเหมือนเปรี้ยวๆนิดนึงอะชาเขียว
อืม อ๋อของพี่ไม่มีเปรี้ยวเดี๋ยวชิมได้
เปรี้ยวนั่นเปล่า
เจ้าไข่มุกเหรอ
แต่ชาไต้หวันได้อยู่นะ
ไม่หรือเปรี้ยวชีส
อื
ชิดครับ
ม
มันมันมัน
ครับ อร่อย
อืม
ไข่มุกได้อยู่
มันมันมันเนี่ยคือชาไต้หวันคือแบบมัน
เออ
เออรู้สึกว่า
มันเดียว
อืม
มันไม่ค่อยหวาน
อร่อย
ไม่ค่อยหวานดี
อืม
อืม
ดีกว่าที่คิด
นี่นี่เรียน ติด
อร่อยไหม
ชอบนะพี่แบม ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ก็ดีแล้ว
นะโอเค
ใช่ชอบมันมัน
ไม่รู้เพราะเราสั่งหวานน้อย
ร้านเนี่ย ร้านนี้แนะนำนะคะออกจากวัดหลวงพ่อโสธรนิดเดียวค่ะ
นิดเดียวเหรอ
ได้ก่อนที่จะเลี้ยวไปก๋วยจั๊บตักมอนะคะ
โอเค
ชามิงโก นะคะ ยังไงโฆษณาเข้าช่องน้องด้วยนะคะ
เหนียวสตอรี่
เมียวสตอรี่ฝากติดตามด้วยค่ะ
ต้องมีรี่ด้วยนะเหนียวสตออย่างเดียวไม่ได้
เดี๋ยวดูไม่ดี
เหมียวสตอรี่
นี่เราตั้งชื่อไว้ล่อแหลมนะเนี่ย
เรื่องของเหมียว เรื่องของเหมียว
อาจจะมีคนไปบูลลี่ได้
อืม
อย่ามายุ่ง เอามือปิดหูข้างนึงแล้วก็ไป
คือเราเรามากระซิบตรงนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเอามือเอามือเอื้อมมาปิดหูอีกด้านหนึ่งจะเหมือนเป็นการติดสินบนหนูอะ เนี่ยเอามือปิดไว้เดี๋ยวแบบพูดหูซ้ายทะลุหูขวาเดี๋ยวหูเดี๋ยวหนูลืม ขออะไรขอมีลูกปะ <laughs>
เรื่องดอกไม้ร่วงยินคนที่เขามากันเขาบอกว่ามันร้อนมาก
เออ
ตรงลานนี้
ถ้ามาหน้าฝนอะ
อืม
คือแบบถ้าฝนตกก็เที่ยวไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้ามาหน้าหน้าร้อนก็คือแบบ ร้อนแบบร้อนจริงๆอ่ะร้อนแบบแผดเผาอ่ะ อันนี้เป็นพระพิฆเนศสีชมพูองค์ใหญ่มาก องค์เนี้ยเขาใหญ่ที่สุดในโลกป่ะพี่องค์เนี้ย
นั่นสิใช่ไหมอ่ะ
หนูว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในในประเทศไทยดีกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เออเออเออในประเทศไทย
เอาหรือว่าเราเราจะพูดให้เซฟอีกหน่อยใหญ่ที่สุดในฉะเชิงเทรา เหมือนวัดจีนอะเนาะ เป็นเทพของจีน
จามอีกแล้ว
อันนี้เรากำลังจะออกจากวัดสมานนะคะ เพื่อที่จะไปวัดต่อไปก็คือวัดโจโล
ปากน้ำโจ้โล้
ปากน้ำโจ้โล้
อืม
พี่เบลโอเคป้าวัดนี้ คือพวก
วันนี้โอเคอยู่แล้วพี่เบย์ชอบมา แต่เหมือนที่อย่างที่เห็นแหละวันนี้ค่อนข้างจะเรียกว่าอะไรอะพุทธพาณิชย์เยอะ
พุทธพาณิชย์ อ๋อ
อืม
ขายของเยอะ ของกินเยอะ
<laughs> ใช
อะไรอย่างนี้
่
มีตู้รับบริจาค ก็ก็เยอะ
อ่าใช่
แต่ว่าวัดนี้มันเหมือนไม่ใช่ มันมีแบบวันนี้เหมียวเหมียวได้ไปไหว้มาก็คือเหมียวไปไหว้พระพรหมเจ้าแม่กวนอิมไปไหว้พระพิฆเนศไปกระซิบ
ใช่
ติดสินบนหนู ใช่ไหม
อืมใช่
พี่เบพี่เบไปไหว้อะไรมาบ้าง
พี่เบย์เข้าไปไหว้วัดอ่าหลวงพ่อโสธรห้าพี่น้องในโบสถ์ฟากนี้นะคะ
ฮะ อ๋อบทฟังนี้
แล้ว ก็คือเวลาไหว้ก็จะเดินจากนี่ไปถึงนู่นเลย มันจะเป็นทางเดินอาหารริมแม่น้ำ ให้มาจากไหนโซ
อ๋อพี่เบ
มันมีตำนานไง
พี่เบไหว้ริมแม่น้ำส่วนเรา
หลวงพ่อโสธรนี่เป็น
ไหว้ไปเรื่อย
ใช่ก็ไปถึงจะก็ไม่พี่ผ่านก็ไหว้เข้าไปกราบเออ
เป็นพี่น้องกับหลวงพ่ออะไรที่ไหลตามน้ำไปเหมือนกันนะ
ใช่แต่เราค่อยๆไง
เหรอ หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระไสย
อ๋อ
ใช่
อืม
มีหลายหลวงพ่ออยู่
สายเดียวกันใช่ปะ
ใช่
ได้
ที่ว่าไหลมาตามน้ำเนี่ยนะ
ใช
ใช่
่
คือวันนี้เราเราแยกกันเดิน คือเหมียวพี่มดพี่เอฟก็จะไปไหว้
ออกมาก่อนเพราะพี่เบไปสั่งกาแฟ
ใช
กาแฟ
่
แนะนำมากค่ะกาแฟอเมซอนร้านนี้เป็นร้านที่พี่เบตั้งแต่อเมซอนเปลี่ยนสูตรช็อกโกแลตมาแล้วถูกใจที่สุด
อ๋อช็อกโกแล่ตอเมซอนสาขาวัด
ใช มอคค่าค่ะมันเป็นมอคค่า
สมาน มอคค่า มอคค่าที่สาขาของวัดสมาน
สมานใช่ค่ะ
อร่อยที่สุดใช่ไหม
อร่อย คนชงชมได้กลม
สาขาอื่นไม่เหมือนกันเหรอพี่
ไม่เหมือนค่ะ ที่นี่อ่ะจะเป็นวัดติดน้ำใช่ไหมคะ ก็จะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
พระพญานาค
ใช่ค่ะพญานาคจุดไหว้พญานาค
โอ้เหมียวก็นับถือพญานาคอยู่เพราะเหมียวเป็นงูใหญ่
ใช่ พญานาคเนี่ยเขาบอกว่าทั่วทั้งโลกจริงๆเนี่ยมีหลายองค์มาก
<laughs> อ๋อ
พญานาคทราบไหมคะว่าต้องเรียกเป็นองค์
อ่าไม่ได้เรียกเป็นตนหรอ
ไม่เรียกเป็นตนเรียกเป็นองค์เรียกเหมือนพระ
ตน อืมอืม
อืม
ข้อมูลแน่นๆต้องยกให้พี่เบเลยค่ะ ส่วน
ป่าพี่เบย์ก็ดู
ทางนี้เป็นข้อมูลมั่ว
มดดำมาหาดูมดดำ
ๆ อ๋อ
เออ
ตอนนี้นะคะ เหมียวก็ถึงวัดปากน้ำโจ้โล้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือวัดสวยมาก คือวัดเป็นสีทองเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งตัววัดแล้วก็ตัวพระพุทธรูป ใครที่สนใจจะมาเที่ยวนะ ตามมาเที่ยววัดนี้มาถ่ายรูปกันด้วยช่วงนี้คนมาน้อยมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดที่นี่หรือวัดก่อนหน้านี้คือแบบ เออคนมาเที่ยวน้อยอะใครที่อยากมาเที่ยววัดนะคะ ก็มาได้นะคะ ถ้าใครไม่รู้วิธีการมานะคะ ก็ search ใน Google Map แล้วก็ตามเส้นทางของของ จี พี เอส มาได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม ข้างหลัง
นานนานนานหมดแล้ว
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วก็รอรอดูกันนะว่าทริปหน้าเหมียวจะพาไปเที่ยวที่ไหนวันนี้ บ๊ายบาย ข้างหลังไม่ไหวแล้ว ฝนตกรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ